ดูที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับงานมนต์เสน่ห์ดอกไม้สวยๆเนี่ยนะครับที่เขามีการจัดงานกันนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็เชิญชวนเที่ยวงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่ดอกไม้งามก็พบกับดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นับล้านดอกที่บานสะพรั่งบนเนื้อที่กว่า 30 ไร่นะครับ โดยทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขาได้เนรมิตพื้นที่แห่งนี้นะครับให้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ติดกับอ่างเก็บน้ำแม่หยวกในพื้นที่ 30 ไร่ให้เป็นทุ่งดอกไม้แล้วก็ไม้ดอกเมืองหนาวนานาพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปหลากสีดอกลิลลี่ดอกไฮเดรนเยียดอกสร้อยไก่ดอกกล้วยไม้แล้วก็มีดอกไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศอีกหลากหลายสายพันธุ์นับล้านดอกเลยละครับตอนนี้กำลังบานสะพรั่งให้กับนักท่องเที่ยวได้ไปชมความสวยงามเขามีแสงสีเสียงมีม่านน้ำประกอบผู้ดนตรีด้วยนะครับที่อ่างเก็บน้ำแม่หยวกความยาวถึง 200 เมตรเลยนะครับเรียกได้ว่ายาวที่สุดในประเทศก็ว่าได้นอกจากนี้ยังมีสวนแสงแห่งไฟหอคอยสูงแล้วก็มีไม้ประดับที่เขาประดับด้วยหลอดไฟ LED รอบบริเวณพื้นที่จัดงานนับล้านดวงสวยงามดุจสวงสวรรค์เลยเขาบอกว่าแบบนี้เลยนะครับถ้ามาแล้วจะต้องหลงไหลในความงามต้องไปชมกันนะครับ
ค่ะเห็นแล้วอยากไปชมเลยนะคะ ด้านนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าได้แบ่งพื้นที่เป็น 30 ไร่ 2 โซน ทุ่งดอกสร้อยไก่ 7 สี และโซนดอกไม้เมืองหนาวนำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะทุ่งดอกทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ดอกลิลลี่ ดอกกล้วยไม้ และแสงสีม่านน้ำพุกลางสระน้ำ ซึ่งงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ และจะมีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธานด้วยค่ะ
ครับ